สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมมาดูบ้านพร้อมสวนมะม่วงครับในเนื้อที่ห้าไร่สองงานสิบตารางวานะครับขายยกแปลงอยู่ที่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงครับผม โอเคก่อนอื่นผมจะบอกเส้นทางมาที่ดินแปลงนี้ครับเราเริ่มจากกาญจนบุรีครับมาถึงที่ดินเนี่ยประมาณสามสิบกิโลนะครับ และส่วนเทศบาลของอบต.หนองไผ่นะครับห่างจากตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตรครับเขาอยู่แถบซ้ายมือห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับใกล้กับเทศบาลเลยโอเคเรามาดู เขตพื้นที่ข้างๆนะครับก่อนที่จะมาดูที่ดินกันนะครับเขาก็จะมีบ้านคนเนื้อบ้านคนนะครับแล้วก็นี่ก็ใช่ครับเนี่ย มันเป็นพื้นที่ชุมชนเหมือนกันครับตรงนี้ก็เป็นวัดของ เขาเรียกวัด ลางเข้ครับอยู่ที่ตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีมันเป็นเขตติดต่อระหว่าง กาญจนบุรีกับ ราชบุรีนะครับผมนี่เลยพอขึ้นไปนิดหนึ่งก็เป็นโคกเนี่ยเป็นราชบุรีแล้วครับพอเลยจากตรงนี้ไปก็เป็นเขตอำเภอธรรมกาเขาจะจะจะแหลมเข้ามาหน่อยนะครับของอำเภอจอมบึงเนี่ยครับและส่วนทางขวามือเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นเนินเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเนินภูเขาเลย นี่เลย ประมาณนี้เลย โอเคไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูพื้นที่เรานี่ครับทางเข้าเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางเข้า บ้านพร้อมสวนห้าไร่โฉนดครุฑแดงนะครับจะเป็นทางเข้าแบบนี้นะ แบบนี้เลย โอเคประมาณทางเข้าเนี่ยมันจะเริ่มจากเนี่ยครับถนนเนี่ยเข้าไปเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรได้ครับผม น้ำมีไฟฟ้ามีนะครับไฟฟ้าก็ลอยลำอยู่ข้างบนนู่นเป็นเส้นๆนะครับวิ่งเข้าไปนะจากถนนใหญ่เข้าไปประปาเราก็มีนะครับเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในพื้นที่เลยนะครับผม ไป โอเค โอเคครับเรามาถึงอ่าแปลงที่ดินเราแล้วนะเนี่ยเส้นที่มาจากถนนตะกี้นะครับจะเข้ามาจะเป็นถนนสาธารณประโยชน์แต่ไป แต่เป็นถนนลูกรังนะครับเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรถึงที่ดินเราที่ดินเราก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะบอกไอเรียใกล้ๆก่อน เลยต้นมะพร้าวไปเนี่ยครับที่เป็นพุ่มๆเนี่ย น่ะจะเป็นภูเขาที่อยู่หน้าทางที่ผมบอกนะครับนี่ก็บ้านคนนะครับ ข้างๆบ้านเราก็มีอ่าข้างแปลงที่ดินเราก็มีบ้านคนนะครับนี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นี่ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับเข้าไปนี่บ้านคุณลุงเขาจะอยู่ข้างในเขาชื่อคุณลุงแขกนู่นเสื้อสีฟ้าเลยนะครับผม โอเคนี่ครับแปลงที่ดินเราก็จะเป็นแบบนี้ พลั่งพร้อมไปสวนมะม่วงนะครับนี่เลย ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลย อ่าแปลงนี้นะครับบ้านพร้อมสวนมะม่วงเนี่ยเขาจะชักร่องแบบนี้ครับที่เห็นเป็นร่องน้ำเนี่ยครับร่องเนี่ยยาวไปเรื่อยๆเลย มีประมาณร่องยาวๆนะครับประมาณสี่ร่อง มะม่วงก็ประมาณสัก สี่แถวยาวโอเคเดี๋ยวรายละเอียดเราไปเก็บกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมให้ให้เห็นก่อนนะครับว่าเป็นอย่างนี้ถ้าเราเดินทางมาตรงนี้จากกรุงเทพนะครับ กรุงเทพสายใต้ใหม่นะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลห่างจากราชบุรีครับประมาณห้าสิบเก้ากิโลห้าสิบเก้ากิโลครับผมห่างจากจอมบึงอ่ะประมาณ จอมบึงลาดลีนะครับประมาณสามสิบกิโลนะครับ อ่ะถ้าเราหันหน้าเข้า ที่ดินเรานะครับแปลงนี้นะ ทิศตะวันตกก็จะอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยครับ ทิศใต้อยู่ทางซ้ายมือนะครับตะวันออกก็อยู่ข้างหลังผมเนี่ยทิศเหนือก็จะอยู่ทางขวาหันหน้าเข้าทางเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยทิศเหนือประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมเริ่มบอกจุดเริ่มต้นที่ดินเราเลยนะครับ นี่ครับ จุดเริ่มต้นที่ดินเราเริ่มจากต้นไม้ต้นนี้ครับ ต้นมะม่วงนะครับเนี่ยครับยิงปื๊ดเข้าไปต้นมะม่วงต้นนู้นนะครับ น่ะประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็จะหักขวาอีกทีเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกนะครับจากต้นมะม่วงนี้ตามทางนี้สาธารณะนะครับ ยาวตามทางไปเนี่ยมันจะสี่สิบแปดเมตรนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้น รูปแผนที่รูปที่ดินให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะ แปลงนี้โฉนดมีสองโฉนดนะครับโฉนดครุฑแดงโฉนดหนึ่งหนึ่งไร่กับสี่ไร่สองงานสิบตารางวาขายสองโฉนด คู่เลยนะครับอยู่ที่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผม อืมโอเค ไป นี่ครับ มันจะมาถึงตรงนี้ ปึ๊บจากต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงนน ที่เห็นนะครับ แล้วก็มาตรงนี้มาตรงที่ผมยืนเนี่ยก็ตรงไปตรงเนี้ยครับ ตรงตรงเนี้ยไปแล้วก็ไปหักอยู่ข้างในเนี่ย อ่าเอาเอาเอางี้ดีกว่าผมจะบอกว่าตรงไปเนี่ยมันหักมาแล้วนะ ตรงไปเนี่ยครับประมาณเจ็ดสิบสามเมตรแล้วก็จะหักซ้ายไปสามสิบห้าเมตรนะครับ โอเคเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็แล้วกัน ขึ้นอ่ารูปแผนที่ให้ดูครับจากที่ว่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ที่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับ เราสามารถใช้เป็นที่สาธารณประโยชน์ได้นะครับนี่นี่นี่ เขาก็ยังไม่ได้พัฒนานะครับเป็นที่ของหลวง เนี่ยอยู่ข้างหน้าแปลงที่ดินเรานิดนึง โอเคนะบอกคร่าวๆนะครับใครสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หกหรือโทรเข้ามาหาผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เเจ็ดเจ็ดสี่สี่หกนะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าดูบ้านก่อนเลยครับ นี่เลยบริเวณบ้านจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า บ้านเขาจะทรงบ้านๆง่ายๆครับ มีหน้าจั่ว ออกมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ นิดนึงประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะ แล้วเราก็ขึ้นบ้านประตูเข้าหนึ่งประตูเข้ามานี่จะเป็นห้องโล่งเลยครับผม นี่ข้างบนเป็นฝ้า นะครับ บ้านยังไม่มีรอยแตกรอยร้าวเยอะนะครับผม นี่จะประมาณนี้เลย นี่ครับ อ๋อจะมีรอยปลวกขึ้นนิดหน่อยนะนี่นี่ครับ รอยปลวก มีรอยร้าวตรงนู้นนิดนึง มีห้องนอนห้องเดียวครับกับห้องน้ำ นี่ครับห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ตีฝ้าในห้องนอนนะครับ นี่เลย ประมาณนี้เลยครับ หน้าต่างเป็นบานเกล็ดนะครับสี่ช่องครับ ขนาดห้องประมาณสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับ นี่ชักโครก มีฝักบัวนะครับมีช่องลม แล้วก็มีฝ้าเขาเรียกว่าฝ้าแขวนนะครับฝ้าแขวน อืมประมาณนั้นครับผม นี่ห้องน้ำก็บอกว่ากว้างประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับผม โอเคดูข้างนอกนี่ จะเป็นฝ้าแขวนนะครับ ไฟมีประปามีนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกกันครับ นี่ครับน้ำประปาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับมีน้ำออกนะครับ อ่ารูปทรงบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับรูปทรงบ้านข้างๆบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะมีร่องน้ำแบบนี้เลย มะพร้าวเนี่ยก็มีเยอะนะครับแล้วติดลูกทุกต้นเลยนะครับผม นี่เป็นต้นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับนี่ ไม่ทราบครับต้นอะไร ต้นมะพร้าวก็มีติดลูกทุกต้นเลย ส่วนหน้าบ้านเขาจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นร่องน้ำทั้งหมดเลยเกือบจะทั้งหมดเลยครับนี่ นี่ร่องน้ำทั้งหมดเลย ถ้ามา ท่านใดสนใจอ่ะเข้ามานะผมว่าข้างหน้าเนี่ยก็พัฒนาให้สวยๆขึ้นนะทำให้ไม่ต้องรกนะครับ ผมก็ว่าจะเปิดหน้าบ้านสวยมากเลยครับผม เนี่ยครับโอเคมีต้นมะม่วงหน้าบ้านต้นเบลเลอร์เลยครับ นี่เลยครับ สวนทั้งสวนเนี่ยครับเขาจะชักร่องไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นร่องน้ำ นี่เลย เนี่ยครับ มีบัวด้วย ก็ยาวไปข้างหลังนู่นแหละครับมันไปเชื่อมต่อกัน อ่าแบบนี้นะครับข้างบ้านก็จะเป็นแบบนี้ โอเคมีแท้งน้ำด้วย นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าสวนแล้วครับ ไปดูกันว่ามันยาวมันไกลขนาดไหนนะ โอเค พอเราเดินเข้ามาข้างบ้านเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแผนกล้องกลับไปก่อน นะครับนี่บ้านนะแล้วก็จะมีร่องน้ำ เราก็จะเดินมาทางนี้ ปั๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปุ๊บมานี่ก็จะเจอสระน้ำนี่เลยครับสระใหญ่หนึ่งลูก นะครับ เรียงรายข้างสระเนี่ยก็จะเต็มไปต้นไปด้วยต้นมะม่วง อ่าประมาณสัก สี่ห้าชนิดนะครับ มะม่วงตรงนี้ครับจำไม่ได้ครับว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะเขาก็บอกว่าปลูกเป็นพันธุ์ดีแหละ เนี่ยครับเป็นสระน้ำ สระใหญ่พอสมควรนะครับเป็นงานแล้วครับเนี่ย ลึกครับเขาบอกว่าน้ำไม่แห้งแหละ นี่เลยประมาณนี้เลยครับผม อ่า ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ สวนเขาก็ค่อนข้างเตียนนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะรกๆหน่อยแค่นั้นแหละนอกนั้นก็เตียนๆครับ นี่เลย อ่า ประมาณนี้เลยครับ นี่ สระน้ำ นี่บ้านครับ สระน้ำก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินไปอ่าไม่ตรงจุดที่มองได้ชัดๆนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่นะครับผมจะเดินมาทางสระทางขวามือนะครับผม เนี่ยทางขวามือจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปกัน อันนี้ครับเป็นต้นขี้เหล็กเนี่ย เขตแดนเราก็จะอยู่เป็นคันเลาะเลาะไปเนี่ยครับเนี่ยครับเลาะไปโผล่ตามทางนู้นน่ะ ไปโทไอ้ถนนเขาเรียกอะไรนะ ถนนลูกรังนะครับเนี่ยตัดไปตรงนู้น ถ้าเรามองอ่าหันหน้าเข้าที่เนี่ยผมจะเดินมาอยู่แถบขวามือนะ ตรงนี้ขวามือแล้วครับ นี่เลยจะประมาณนี้เลยเป็นดงขี้เหล็ก นะครับ ปุ๊บเนี่ยครับเขาจะมีเป็นคลัน นี่ครับเป็นคันสระ เนี่ยแนวของเราก็จะประมาณนี้ตรงนู้นก็เป็นทางนะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูอ่ะ นะครับนั่นก็เป็นทางทางเข้าบ้านของคุณลุง จะมีบ้านอยู่ข้างในเนี่ยหลังนึง นะครับ นี่เลย แต่เนี่ยเป็นทางส่วนบุคคลนะครับมันไม่ใช่ทางสาธารณะ ที่ของเราอ่ะถ้าเราอ่าหันหน้าเข้าที่เนี่ยผมจะยืนอยู่มุมขวาแล้วครับเนี่ยมุมขวา เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ พอหันหน้าออกทางปุ๊บ นู่นครับ เห็นเสาไฟฟ้าเลยนู่นนู่นนู่น นั่นไงครับ เนี่ย มันกั้นด้วยแปลงเนี้ยแปลงที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนิดนึง ก็จะถึงทางแล้วนะรถวิ่งนะครับเนี่ย ของเราอยู่เข้ามาประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรได้ครับเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เองโอเคไป เนี่ยพอเรายืนอยู่บนคันเนี่ยครับมันก็จะวิ่งไปตรงอ่า ถนนลูกรังนะครับที่ผมเดินเข้ามาตรงนั้นนะเนี่ยมันจะเฉียงออกไปนะครับ โอเคไป เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ด้าน ด้านในของที่ครับ ข้างๆขวามือนะหันหน้าเข้าที่เนี่ยมันจะเป็นดงขี้เหล็กแบบนี้ครับเตียนๆอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็จะมีร่องน้ำให้ด้วยนี่นี่นี่แต่น้ำตรงเนี้ย มันขังไม่อยู่ครับ มันเป็นที่สูงเป็นที่ดอน นี่เลย นี่ขอบเราก็จะอย่างนี้เลยวิ่งมานี่เลย จากที่อ่าบ้านคุณลุงนี่ไง เนี่ยครับเนี่ยข้างบ้าน เขตเราก็จะวิ่งบนคันเนี่ยครับ วิ่งเลาะไปเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน สระน้ำ ประมาณนี้เลยครับ นี่เลย นี่บนคันเราเนี่ยครับ วิ่งมานี่ ปึ๊บ อันนี้บริเวณบ้านเรานะ นี่ครับ อ่านี่สระเรา เราก็จะวิ่งไปนี่ครับนี่ ต้นมะนาวนี่เป็นของเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูหลักหมุดเรา ตรงนี้นะ นี่เลย สระใหญ่มากครับ นู่นบ้านที่ผมเดินมาจุดจุดนู้น แล้วก็อ้อม เนี่ยครับเดินบนคันเนี่ยก็ไปทะลุตรงนู้นแล้วก็เดินเลาะมาตรงนี้ครับ เนี่ยตามที่เราเลย ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ หลักหมุดเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ หลักหมุดเราก็อยู่ตรงนี้ก็วิ่งก็ไปตรงนี้นะครับพอวิ่งตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะเลี้ยว ขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จนะครับมันเลยสระน้ำไปมันก็ทะแยงกลับมาหน่อยนึง มันก็จะมีบ้านล้างๆตรงนู้นนะครับ นะประมาณนั้นเลยแล้วก็วกเข้าไปที่ถนนแล้วก็ยิงยาวไปตรงนู้นนะครับ โอเคไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูอีกรอบนึง ไป ก่อนอื่นผมให้ดูตรงนี้นะครับนี่หลักหมุดตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงยาวขึ้นไปเนี่ย อีกทีหนึ่ง ไป ทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสวนของเรานะครับ เนี่ยมันเป็นแบ่งเขตทางขวามือนะครับ ที่เป็นต้นกล้วยเนี่ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไอ้ของเราเนี่ยมันบนคันเนี่ยเตียนๆเนี่ยมาทางนี้หมดเลยครับ ใช่หมดเลยนะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ไป มันเป็นมะม่วงอะครับมะม่วงแล้วท้ายสวนเขาก็จะเป็นต้นกระท้อน เป็นกระท้อนก็มีเนี่ยครับ เป็นกระท้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย กระท้อนทั้งหมดเลย โอเคไป เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ของเรานี่มันเตียนๆนะครับอยู่ทางซ้ายมือถ้าทางขวามือไม่ใช่นะครับ เราก็เดินเลาะ ตาม หลักเขตลงมาเนี่ยครับ แปลงนี้มีสองโฉนดนะครับ โฉนดหนึ่งไร่หนึ่งโฉนดแล้วก็สี่ไร่สองงานสิบตารางวาหนึ่งโฉนดครับผม นี่เลย นี่ผมเดินมาตรงนี้เลย เลาะยาวมาเนี่ยครับเป็นที่ของเราขวามือนะผมหันหันหน้าเข้ากล้องแล้วเนี่ย นี่เลยครับ ประมาณนี้เลย ปึ๊บพอหลุดออกมาตรงนี้ปั๊บ นี่ครับหลักหมุดเราก็จะยิงยาวตรงที่ผมเดินมาเนี่ย ไปถึงต้นมะนาวนู่น ต้นมะนาวนู่นก็เลาะซ้ายไปเลยครับพอเลาะซ้ายไปเสร็จปุ๊บ ถึงต้น ต้นไม้สูงๆเนี่ยมันก็เลี้ยวขวาหักขึ้นไป นะครับ ประมาณนั้นแหละครับ โอเค แล้วส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็ยิงยาวตามร่องน้ำไปเนี่ยครับบนคันไปเนี่ย นะครับไปถึง ต้นอ้อยที่อยู่ตรงกลางร่องน้ำเนี่ยครับน่ะประมาณนั้นน่ะไป เดี๋ยวผมพาเดินไปดู มะม่วงก็ เห็นเขาบอกว่าประมาณสักสองร้อยกว่าต้นนะครับเกือบสามร้อยแล้วก็มีกระท้อนห่อเนี่ยครับแจมอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ เนี่ยครับสิบกว่าปีทั้งนั้นเลยครับผม แล้วเขาก็มีร่องน้ำตรงนี้หนึ่งร่อง สองร่อง สามร่องสี่ร่องครับผมไป พาไปดู ส่วนอ่า เป็นคันกั้นที่ดินนะครับเขาจะปลูกไปด้วยต้นมะพร้าวครับ สูงๆทั้งนั้นเลยออก ออกลูกทุกต้นเลยนะครับผม ตรงนี้ต้องค่อยๆเดินนะ เขามีผึ้ง โอเคไป อ่าอันนี้แปลงของคุณลุงเขา จะเป็นส้มโอนะครับ นี่ ทางเดินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสวนของเราแล้ว นะครับนี่ ประมาณนี้เลย เนี่ยเริ่มจากต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับเรียงรายไปนู่นน่ะหน้าเนี้ยประมาณสักเดี๋ยวก่อน ผมเปิดที่ผมจดไว้แป๊บนึง ถ้าเราหันหน้าเข้าที่อะครับซ้ายมือเนี่ย มันจะยาวอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดเมตรคือด้านนี้ครับเนี่ยด้านนี้เลยเนี่ยเนี่ย มาชนตรงนี้ มาชนต้นไม้เนี่ยครับต้นเนี้ย นู่นหลักอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ยิงยาวตามขอบไปเนี่ยนะครับ ด้านเนี้ยด้านด้านหลังเนี่ยครับจะประมาณสามสิบห้าเมตรครับผม นี่เลย นะด้านหลังเนี่ยนะครับ ยาวไปเนี่ยประมาณสามสิบห้าเมตร ตรงนี้ก็ร้อยสามสิบเจ็ดเมตรครับผมนี่เลยมันจะเตียนๆอย่างนี้เลย โอเคไป เดี๋ยวเราพาไปดูกัน สวนเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีต้นกระซ้อนกระท้อนแจมข้างหลัง แล้วก็ มะม่วง ยกเป็นอ่าเป็นร่องน้ำคันน้ำอย่างเงี้ยครับสี่ร่อง ประมาณนี้เลยครับ นี่สวนข้างไร่เราครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่เลยครับ นี่ของเพื่อนบ้านเรานะนี่ของคุณลุงสวนส้มโอ ประมาณนี้เลยคุณลุงที่เขาเฝ้าที่ให้เราอะครับทำที่ให้เตียนอยู่สม่ำเสมอเนี่ยครับเป็นพี่ชายของคุณครู ของเจ้าของที่ดินแปลงเนี้ยแปลงเนี้ยครับที่ผมถ่ายทำบ้านพร้อมสวนมะม่วงเนี่ยครับ เป็นพี่ชายครับ นี่เลยประมาณนี้เลยและส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูอีกนิดนึง อ่าคลิปนี้จะดู ดูช้าๆหน่อยนะครับอันนี้ครับ ตรงนี้เป็นหลักที่ทะลุไปตรงถนนอ่า ถนนลูกรังเมื่อกี้ครับนั่นนะถนนลูกรังเนี่ยจากหลัก ท่อ พี วี ซี นะครับ ยาวเข้าไปทางซ้ายมือเนี่ยประมาณต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับ มันเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ประมาณสามเมตรครับที่เขาเว้นแล้วก็ทะลุยิง ตรงไปนะครับ ติดชายดงมะม่วงเราเนี่ยครับเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ เนี่ยวิ่งยาวตรงนี้ ไปเลย ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมให้ดู วาดกล้องกลับแป๊บนึง นี่ครับทางสาธารณประโยชน์มาสุดอยู่ตรงเนี้ย เกือบถึงดงส้มเนี่ยครับ ต่อจากนั้นไปไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าไอ้ต่อจากนั้นไปน่ะเป็นของดงส้มเนี่ยครับ นะครับส่วนทางอ่าถ้าไอ้ต้นมะพร้าวเราเนี่ยมันก็จะสุดตรงนี้ เนี่ยครับเขตเราก็อยู่ประมาณนี้ครับวิ่งแนวดิ่งตรงไปเนี่ยนะครับ ตรงไปแล้วก็ตรงปาดมาเนี่ย ปึ๊บปาดไปเงี้ยครับเฉียดเฉียดล่องสวนเราไปเนี่ยนะครับ เนี่ยเฉียดล่องสวนเราไปเนี่ย เป็นทางสาธารณประโยชน์ คู่กับแปลงที่ดินเรา โอเคไป เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อ เดี๋ยวจะจบคลิป พาเข้าสวนหน่อยครับ เนี่ยสวนเราก็จะเป็นแบบนี้ครับพอเข้ามาในสวนนะ ถ้าออกนอกสวนก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยของเพื่อนบ้านเรานะครับก็จะเป็นแบบนี้ มีร่องร่องน้ำร่องที่หนึ่งนะครับ ร่องที่สอง ร่องที่สาม ฟากต้นไม้นู่นร่องที่สี่ ป่ะเขามีไม้ข้ามด้วยนี่ เดี๋ยวผมให้ดู ถ่ายมากลางน้ำเลยครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ มีปลานะครับนี่ สี่ร่องมีปลาทั้งหมดเลยนะครับ น้ำเนี่ยมันจะไม่ได้ทั้งปีนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่มีแหล่งที่มาของน้ำนะครับผม แต่ในสระน้ำไม่แห้งครับ โอเคไป เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นคัน คันที่ผมเดินไปตอนแรกวิ่งไปนู่น แล้วก็ไปจบตรงท้ายวิ่งกลับมานี่ครับ นี่นี่นี่ก็อ้อมเข้ามาตรงนี้ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปต่อ อีกนิดนึง ผมจะให้ดูร่องสวนเขา มันโล่ง มันสะอาด สะอาดดีครับ ต้นมะม่วงเขาเยอะมากเลยนะครับผม นี่เลย ประมาณนี้เลยครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสระแล้วครับนี่นี่นี่อ้อมกลับมาที่สระแล้วนะ ที่ดินแปลงนี้ครับ มันจะเป็นเหมือน เหมือนปืนสั้นนะครับ เขาเรียกอะไรปืนพกครับ มันจะมีด้ามแล้วมันก็มีปลายาวๆอย่างนั้นนะครับ ทรงมันประมาณนั้นนะครับ นี่เลย ทั้งดงเลยครับมะม่วงเขามีสี่สายพันธุ์นะครับสี่ชนิดครับผม สี่ห้าชนิด นี่ร่องน้ำเขา ประมาณนี้เลยครับนี่บ้าน บ้านเนี่ยเขาไม่มีประตูทางออกนะ ไม่มีประตูทางออกมีแต่ห้องน้ำ ห้องนอนแล้วก็ห้องโถง นะครับไม่มีห้องครัว นะครับแล้วก็ไม่มีทางออก นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผม อากาศเย็นสบายเลยครับ เห็นลมพัดไหม วิววิวเลย เย็นสบายดีครับ สนใจทัก ไอ ดี ไลน์ ก็มาหาผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก ไอ ดี ไลน์ ผมครับ ส่วนเบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก ครับผม โทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ แปลงนี้อยู่ที่ตำบล ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอ้าวทานโทษครับอยู่ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอด่านคำเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับขายอยู่ที่สองล้าน สองแสน เก้าหมื่นบาทครับผม ฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับเพจผมก็คือ อ่าขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับ YouTube ผมก็เอกที่ดินออนไลน์ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่าสวนนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่เลย ประมาณนี้เลยครับ เราก็จะมาโผล่ทางแล้วเนี่ย เนี่ยครับทางก็จะเป็นแบบนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปจบตรงทางกันดีกว่า ออกจากสวน ให้ดูสวนอีกรอบครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ นี่เลย ปูปลา ปลามันวิ่งครับน้ำขุ่นเลยเนี่ย ปลาช่อนผมเห็นแต่ว่ากล้องไม่ทัน นี่ครับ น้ำมีตลอด แต่มันไม่มีทั้งปีนะครับ นี่เลย ถือว่าเป็นแปลงที่ เข้ามาอยู่แล้ว ใช้งานได้เลยครับเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยครับผม มาดูแลรักษาเพื่อให้ เกิดผลผลิตเพิ่มมากขึ้นก็โอเคนะครับ นี่เลย โฉนดครุฑแดงครับสองโฉนดนะครับผม อึ๊บ เดี๋ยวผมเวียงตัวออกก่อน อ่า มาผมจะมาบอกอีกทีนึง เริ่มจากตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ เป็นทางที่มาจากถนนหลักนะครับ ถนนหลักถนนหลวงแผ่นดินนะครับเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนลูกรังเข้ามาเนี่ยนะ อ่า เขต ที่สุดเราตรงนี้ครับ โอ้ไม่ใช่ครับตรงนี้เป็นทางสาธารณะครับ ทางสาธารณประโยชน์ก็จะยาวเนี่ยประมาณสามเมตรมาถึง ต้นอ่า ต้นเออะไรนะครับต้นต้นใหญ่เนี่ยนะตรงนี้ประมาณสามเมตรแล้วที่เราก็จะวิ่งตรงไปเนี่ย ผ่านดงส้มไปนะครับใกล้ใกล้ใกล้เคียงดงส้มไปนะครับเนี่ยนะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะ วิ่งเข้าไป แล้วจากนี้ก็วิ่งไปนี่ วิ่งไปถึงเลยรถไปเนี่ยครับสี่สิบแปดเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะ อืม โอเคใครสนใจก็ลองทักเข้ามาคุยกับผมนะ ครับผม ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ